เจาะลึกอ่างน้ำมนต์ของหลวงพ่อพิจารณ์แห่งวัดโพผักไห่หนึ่งในสำนักอาบน้ำมนต์ที่ใครไม่เชื่อกูเชื่อการันตีว่าอาบน้ำมนต์แล้วศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
ยันมหาระงับ
โอ้
เป็นยันตำรับวัดประดู่ทรงธรรมคือไม้กัลปังหาระงับปัญหาทั้งหลายทั้งปวงอันนี้เป็นใบผานเราจะทำลายสิ่งอันเป็นไม่ดีงามก็มีพระปริตยอดพระกันพระไตรปิฎกธรณีสารน้อยธรณีสารใหญ่องค์การพระเจ้าห้าพระองค์
ครับ เคยทานไถผานไถ ก็ ครับ ครับ
องค์การมหาเถรตำแย
ครับ
โสรสะมังคลันเจวะนวโรกุตรธรรมตาจัตโรจมหาติปาปัญจพุทธามหามุนีตรีปิฎกธรรมคาถาชตมาวัจนะ
กราบนมัสการหลวงพ่อพิจารณ์ครับหลวงพ่อครับน้ำมนต์ที่นี่อาบแล้วดีกับชีวิตมากคำว่าน้ำมนต์เอาสั้นๆครับอาบแล้วมีผลยังไงกับชีวิตกับดวงชะตา
ขอเจริญพรจ้ะ น้ำหนึ่ง วิธีการทำก็เจริญพระพุทธมนต์แล้วก็อัญเชิญพระพุทธมนต์สถิตประดิษฐานในน้ำนะ
ครับ
หลักการก็จะเป็นพระปริตที่สำคัญต่างๆเช่นธรณีสารน้อยธรณีสารใหญ่องค์การพระเจ้าห้าพระองค์องค์การพระพุทธเจ้ามหาเถรตำแยอย่างนี้เป็นต้น
ครับ ครับเรื่องของมนต์เนี่ยมีเยอะมากนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนแล้ววันนี้ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อคือวัตถุมงคลที่อยู่ในอ่าง
ยันมหาระงับ
โอ้
เป็นยันตำรับวัดประดู่ทรงธรรม
ครับ
ก็อิติปารมิตาติงสาระงับอินทาระงับอุบาทพระอินทร์อิติสัพพัญญูมาคตาระงับพรหมางับ
อุบาทจากพรหม
ระบาดจากพระพรหม
ครับคือเรียกว่าอุบาทจากสิ่งที่มองไม่เห็น
จ้ะ
มองเห็นคน
อิติปิโสจเตนโมระงับอุบาทจาก ปีศาจ
ก็คือระงับหมดครับ
อันนี้เป็นหลัก ของวิชา
อันนี้คืออะไรครับหลวงพ่อ
อันนี้คือไม้กัลปังหากันปัญหาก็คือระงับปัญหาทั้งหลายทั้งปวง
ครับ
นะ
อันนี้เนี่ยถ้าคนรุ่นใหม่คงจะยังไม่เห็นเคยพานไถครับ
อันนี้เป็นใบผาน ผานแปลว่าปราบปราม
ครับผานไถ
เราจะทำลายสิ่งอันเป็นไม่ดีงามนะ
ครับ
ก็เป็นเคล็ดตามตำรา อันนี้เป็นไม้กายูรายอเป็นราชาแห่งไม้ซึ่งไม้นี้สามารถจะส่องไฟด้านนี้
ไม้ ครับ
แล้วก็ติดแสงสว่างไปอีกด้านหนึ่งแต่ว่าทะลุปูโป่ง
ครับ
นะ
ขันนี้บรรจุด้วย
ขันสำริดแล้วก็บรรจุพระอุปคุต
พระอุปคุต ครับ
แล้วก็มีแร่
ครับ
ที่แกะเป็นรูปองค์พระเป็นแร่จากเขา300ยอดสมัยก่อนนะ
300 ยอดครับน้ำมนต์หนึ่งอ่างแบบนี้ประกอบด้วยน้ำพระพุทธมนต์อะไรบ้างครับหลวงพ่อ
ก็มีพระปริตยอดพระกันพระไตรปิฎกธรณีสารน้อยธรณีสารใหญ่องค์การพระเจ้าห้าพระองค์
ครับ ครับ
องค์การมหาเถรตำแย
ครับแม้แต่มะกรูด8เสียงนี้ก็มีเรื่องของอัน
จริงๆมันเป็นองค์การมกูฏ8กิ่ง
พุทธบารมีใช่ไหมครับ ครับ
ซึ่งมีในองค์การที่เราเห็นแต่เราผ่าแล้วเราก็จะผ่า แล้วเราก็จะลงพามานาอุกาสนาทุคือชัยมงคลคาถาเป็นคาถาที่พุทธเจ้าชนะมาร8อย่าง
ครับ
เราก็จะอธิษฐานให้เราชนะปัญหาและอุปสรรคได้ดังพุทธเจ้าชนะมาร
ครับใบส้มปล่อย
ส้มปล่อยเป็นการเก็บเป็งห้าตามคติภาคเหนือ
ฝักส้มปล่อย ครับ
ซึ่งมันก็คือวันขึ้น15ค่ำเดือน 3แต่ภาคกลางคือเดือน 5คือวันเมฆะวันมาฆะใบปัดเสนียดหรือใบโทนีสารเนี่ยเขาเรียกว่าพืชอาถรรพ์ที่ทำให้สิ่งอันเป็นเลวทรามหลุดออกไปจากตัว
ครับ ครับ ครับ
เหมือนกับที่ชาวจีนใช้
ใบทับทิม
ใบทับทิม
ขั้นตอนการอาบครับหลวงพ่อก่อนจะอาบต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็บรรจุ น้ำพุทธมนต์ลงไปในน้ำธรรมดา
ครับ
แล้วก็เอาน้ำนี้มาเบิกแม่พระธรณีที่เบิกแล้วเราก็อธิษฐานว่า เมื่อธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้าอาการทั้ง32ของบุคคลทั้งหลายทั้งชายทั้งหญิงสมณะชีพราหมณ์สัมผัสต้องด้วยแม่พระธรณีขอให้สัพพะเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคและสัพพภัยสัพพเสนียดจันไรสัพพอุปสรรคาทั้งคุณผีคุณคนคุณไสยให้วินาศสันติแปลว่ามาลายหายไปอาเสสโตไม่มีวันเหลือ
ครับ ครับ
เมื่อเราตั้งสัจจะแล้วเราก็เริ่มอาบแต่เบื้องต้นก่อนจะทำการจะต้องเสกปากให้เป็นพระร่วงด้วยอิมังสัจจะวาจังอธิฐามิทุติตติ3อย่าง
อืม ครับ
ซึ่งคนเล่นเวทจะรู้ว่าการจะทำการต้องเสกปากให้เป็นพระร่วงก่อน
สึกปากให้เป็นพระร่วงครับ
อันนี้คือหลักการของวิชา
ครับ งั้นเดี๋ยวกราฟขอเริ่มอาบเลยนะครับ
มาสหปทีนามังอภิกเปสุอาคโตปัญจทุมังทุตวานโมพุทธวัฒนังสิโรเมพุทธเทวัญจระราเทสัพเทวตาทะทยังละรายะกัญญวัตเวเหมจปรเมศวราปั
โอกาสดีๆแบบนี้มีไม่บ่อยนะครับเพราะว่าการอาบน้ำมนต์ของหลวงพ่อพิจารณ์นั้นท่านจะเคร่งครัดเรื่องฤกษ์ผานาทีเป็นสำคัญและฤกษ์สำคัญที่หลวงพ่อเมตตาให้ใครไม่เชื่อกูเชื่อจะประกอบพิธีกรรมการอาบน้ำมนต์การรับสมุนไพรวาสนาจินดามณีแล้วก็ลงณสาริกาลิ้นทองคำของเรานะครับมีในวันอาทิตย์ที่14กรกฎาคมนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจเรารับเพียง30ที่เท่านั้นนะครับสามารถติดตามรายละเอียดแล้วก็สอบถามมาได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับ ท่องคาถาสาริกาลิ้นทองคำ ปฐมนิมิตอย่างหนึ่งพอพระอาจารย์ท่องปุ๊บนกบินมาร้องเต็มเลยนี่คือปฐมบทปฐมนิมิตอย่างหนึ่งที่ confirm ความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไปเที่ยวอยุธยาเลี้ยงเพลพระทั้งวัดอาบน้ำมนต์ชำระดวงรับสมุนไพรวาสนาจินดามณีลงณสาริกาลิ้นทองคำทำบุญใหญ่ต่อชีวิตปล่อยปลาหน้าเขียงเฉพาะสมาชิกครอบครัวใครไม่เชื่อกูเชื่อเท่านั้น ในวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคมตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปเดินทางไปเช้าเย็นกลับค่าใช้จ่ายท่านละ 2,999 บาทราคานี้รวมค่ารถตู้ VIP อาหารเครื่องดื่มค่าครูทำพิธีค่าซื้อปลาหน้าเขียงค่าถวายภัตตาหารเพลและค่าถวายสังฆทานพระ วันนี้กราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากครับสาธุครับ
จ้ะเจริญพร การ ลงณสาริกาลิ้นทองคำเนี่ยอาตมาจะทำน้ำมันไว้ให้ทำทองไว้ให้แล้วก็จะให้โยมฆราวาสเป็นผู้ดำเนินการเพราะว่าจะได้เหมาะสมกับสมณสารูป
ได้ ได้
ไม่เป็นจุดเสื่อมเสีย ต่อกิจในพระศาสนาขอเจริญพร
สาธุครับ